ตอนนี้นะคะเราก็รอทีมงานนะคะ
ใช่ค่ะ
จัดแสงจัดไฟใช่ไหมคะ นี่ เวลาจัดไฟนานมากเลยเนอะ
ใช่ค่ะหนูคิดว่าตรงนี้มันจะนานเป็นตรงจัดไฟค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่ รอได้
สู้
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
วันนี้ Brianna มาถ่ายโฆษณาอะไรคะ
อ่าโฆษณาลอริเอะค่ะ
บรีแอนน่าจำบทได้หรือยังคะ
ได้อยู่
ได้อยู่ <laughs> ได้บ้างใช่ไหม
ได้บ้างค่ะ
สู้ๆค่ะ
เดี๋ยวลองดูอีกสักทีก็ได้ครับ
ประมาณนี้ ไอที่อ่ะซิดซิด
Two sit
ทู พิชิตวัยใส
ชิด
เอ้ยขาว
ขาว
ซิด ทูซิด
พิชิตวัยสาว
พิชิตวัยสาว
สู้ๆค่ะบรี
สู้
สู้ๆ
สี่ take หนึ่งครับ
ตอนนี้นะคะเราก็รอทีมงานนะคะ
ใช่ค่ะ
จัดแสงจัดไฟใช่ไหมคะ นี่ เวลาจัดไฟนานมากเลยเนอะ
ใช่ค่ะหนูคิดว่าตรงนี้มันจะนานเป็นตรงจัดไฟค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร
ใช่ รอได้
สู้ๆใช่ค่ะ
สู้ๆใช่ไหม
อี พี หนึ่งช็อตหนึ่งห้าหกแปดสิบเอ็ดสิบแปดสิบห้า take หนึ่งครับ
พร้อมนะครับ and action รู้หรือไม่ประจำเดือนเกิดจากสมอง
พอดี
อ๋อ
แต่ว่า speed เนี้ยดีแล้วหนูตั้งใจดีมากอันเนี้ยดี
มัน
ดีมาก
โอเค
ได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องแต่ว่าความตั้งใจอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
อ้าว
สุดยอด
เดือนหน้าฝนเราจะเสร็จ
เดือนหน้า
เป็นหน้าอยู่แล้ว
Brianna ต้องเอาชนะฝนให้ได้
ใช่
ใช่
เดือนตอนอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
เราจะเริ่มมีประจำเดือนตอนอายุเท่าไหร่หรอคะคุณหมอ นี่หนูคิดว่าเราจะเสร็จไวๆมากนะคะ ตอนนี้เราไป อี พี เจ็ดแล้วค่ะ
เหลืออีกแค่
สอง อี พี
เย้ สู้ๆค่ะ
สู้ๆ
ตอนนี้บีจะทำสิวปลอมใช่ไหมคะ <laughs> เป็นสาวต้องมีสิวไง
เออ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ ลงเมคอัพนะคะ
จริงๆนะคะ หนูไม่เคยดีใจที่จะได้สิวนะคะ
อันนี้สิวปลอมสิวปลอม เพราะว่า
มี
อี พี ต่อไปนะคะบีจะต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับสิวค่ะ ก็เลยต้องมาทำสิวปลอมนะคะ นี่เหมือนมากเลย
สิบสอง สี่ สิบห้า เทคหนึ่งครับ
เซตนะรอ set set and action น้อง Brianna เป็นอะไรเหรอคะ
สิวขึ้นค่ะ
เย้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เย้ Brianna ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เย้ดีใจมากเลย
เย้
เป็นไงยากไหมคะ
คิดว่ามันยากแค่ส่วนส่วนบางส่วนค่ะแต่ว่า
บางส่วนใช่ไหมอืม
ทั้งอันอะโอเคอยู่ค่ะ
โอเค ทั้งหมด โอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งหมดโอเค
โอ้ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ตอนเนี้ยมีสิว <laughs> ต้องไปเอาสิวออกก่อน
ยังมีสิวนะ
ต้องไปเอาเจาะเจาะสิวออกก่อนค่ะ <laughs> เก่งมากค่ะ Brianna ให้ไฟอีกรอบหนึ่ง้
เย
เย้ เย้ เสร็จแล้วงานเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายโฆษณาลอริเอะเสร็จแล้ว
ทำไมนะ ทำไม เกิดมาเป็นผู้หญิงต้องมีประจำเดือนด้วย ไหนจะปวดท้อง หงุดหงิด กินเยอะ สิวก็เห่อะ บางครั้งก็เป็นไข้อีกด้วย ทำไมนะ เราไม่เข้าใจเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะซิส เดี๋ยวหมอพิมพ์ใจจะมาช่วยสาวๆ เคลียร์ข้อสงสัยให้หายข้องใจกับ แปด คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับประจำเดือน ที่สาวๆ ทุกคนอยากรู้ให้เข้าใจง่ายๆ กับรายการ
Sis to Sis พิชิตวัยสาว เพื่อนๆวัยใสที่กำลังเข้าสู่วัยสาว ดูแล้วก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดช่วงมีประจำเดือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูทั้ง แปด คลิปพิชิตวัยสาว by ลอริเอะ นะคะ
Brianna.
เป็นยังไงบ้างคะบรี เมื่อกี้ถ่ายโฆษณาลอริเอะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนิดนึงค่ะ แต่ว่าสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นการหาประสบการณ์ใหม่อีกแบบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามโฆษณาลอริเอะของหนูด้วยนะคะ ลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้ค่ะ ตอนนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย